วัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ อ่าเสี่ยปุ๊เฮ็ดหยังนี่แต่เช้า
ตัดหญ้าเกี่ยวม่วง ที่ก็เสียดายมันถึงเบิดนะ
อ๋อ
ที่มันท่านเบิดอยู่
เสียยานะคะ กับต้อยบักม่วงหลายๆบักม่วงมันค่ะบักม่วงปีนี้เป็นหลาย ล้นทิมกับหลายพี่น้องเอ้ยพี่พี่พี่อุ้ยก้นซ้อนกินได้บ่นี่
ได้เนาะ
อันบ่แม่นแมงวันหัวท้องมาเจาะเบิดแล้วบ่ โอ้ยแต่สั่งเลยค่ะ แมงวันหัวท้องโอ้อันนี้ลูกนี่ดีอยู่
ดีกินได้อยู่แล้ว
อ่าลูกนี่ดีอยู่ ลูกนี่ก็ดีอยู่ค่ะพี่น้อง ปีนี้หลายหลาย แต่ว่ามันล้นถิ่มกับหลายพี่น้องล้นถิ่มพูดเหรอ แมงวันหัวท้องมันมาเจาะค่ะฝนตกมันก็มาเจาะนี่ หลายหลาย พี่อันนี้ก็แก่ ลูกบักใหญ่ ไปไปเบิ่งเสี่ยปุ๊ค่ะ ยังบักไปเบิ่งเสี่ยปุ๊ ฝนตกดีไรค่ะ ตกคักตกแน่หุ่นไปพังพุ่นละ อ่ะ โอ้บักเขือเป็นหน่วยเก็บไปกินกับตำบักหุ่งกันนะ นี่บักเขือปลูกไว้ตั้งแต่นั่นพุ่นละค่ะ มันจะตายแดดช่วงใดช่วงนึงนั่น โอ้ตัดหญ้าแปลนนี่แหละอย่าลืมกวาดน้ำเด้อ มีขยะด้วยนะเธอเนี่ย มีขยะกวาดด้วยสิป้าคือหลายแท้เก็บสองรอบเลยเด้อค่ะยังบ่ทันได้เบิดอยู่
ไงก่อน
พี่
สามรอบนะ ไม่รอบที่สอง
เก็บสองรอบสามรอบแล้ว ฟังคุณกับมีติคือฮอกแก โอ้น้ำไหลลงมานี่นี่นี่เธอจะเหยียบแล้วนี่ตรงนี้ โอ้ คนโหผู้ดีแท้ว่า นี่นี่ตรงเนี้ยปุ๊ปุ๊นี่นี่ลูกนึงนี่
อืม
นี่เธอหยิบเอาสิ เอาไปเอาทั้งพุ่นก้อนอ่ะค่ะล่ะ
โอ้ตัวนี้ เคลียร์จอป่ะ
เอออีเขียจอซื้อมาปาดไอ้ทิม บอกมากิน <laughs> จะได้หน่อยบักไง
โอเค
อันนี้อีเกียกระเจาะมาเดี๋ยวขึ้นมาเบิ้งดูฉันจะลองปาดเบิ้งฉันอยากจะรู้ว่ามันแบบมันไอ้นี่ไหม มันไม่ได้เน่านะนี่มันมันดีอยู่นี่นี่อีลูกนี่นี่นี่
มันกิน
นี่นี่นี่ มันดีอยู่เด้ค่ะมันบ่แม่นแมงวันหัวท้องเจาะได้นี่
เคลียร์
อีเกียซื้อๆอ่ะเก็บเก็บ
เคลียร์ลังวี ดูค่าต้น
ลายลายอุ้ยหน่วยตรงไหนนี่เสียปุ๊เอาทิมนี่หน่วยบักไงยามบ่มีกินน่ะคิดทอดสมัยได้น้อยพี่น้องลิ้นเว้าซื่อๆซะลิ้นบ่เคยได้กินบักม่วงจากเทื่อเด้เพราะว่าอยู่บ้านแม่บ่เคยปลูก เราเฮ็ดแต่นานะคะ
เดี๋ยว
บ่เคยได้กินบักม่วงมันจ้าเทื่อ
ฟ้าลั่น
โอ้อันนี้ของแท้
กินเลยนะ
ม่วงฟ้าลั่น
หวาน
นะเก็บ
เอาไปสุกไม่ได้มันเน่าไม่กินเลย
โอ้โห ต้องเก็บไว้ประมาณนี้นะคะ ย่าเดี๋ยวเอาไปฝากย่าย่าก็อยากกิน เอาไปให้หลายรอบไปละ อู้มันจะใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
เนี่ยน้ำหนักไม่มีเข้าอะไร
เอา บ่ลงไปเอา
บ่หก
ลงไปเอาตี ล้นหลายหน่วยบ่คือเสียดายแท้
สองหน่วย
พี่เลยโอ้ฟังพี่อีกอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วนักแล้ว
เออ ไปเสี่ยปุ๊เอาไปก่อนนะคะ เอาละพี่เนาะ อืม เก็บไป เออวางไว้แถวนั้นละ เอาวางไว้นี่ เออจังหยิบเอา
สุด
อืมต้นมะม่วงค่ะนี่ยังเหลืออยู่ด้วยนี่ โอ้ยมดแดงกัด มดแดงกัดหลังพี่น้อง อ้าว เอาค่ะเดี๋ยวที่เอาไปฝากทีมงานที่กรุงเทพน้องค่ะเพราะว่าเสี่ยป่วนที่ลงไปอันกรุงเทพลงไปสมุทรสาครนะคะจะลงไปดูงานแล้วเลาะมาหลายวันแล้วนะคะไปดูกิจการก่อนนะพี่น้อง โอ้คนหูผู้ดีแท้ตื่นขึ้นมานี่ ตัดหญ้าโอ้ไม่ต้องให้เมียบอกเลยว่ะ เออเป็นแต่จ้อยไปหนาแท้บัดเนี่ย
โอ้ยมันหยองตัวผัวแท้ ทักไม่แน่แท้ ทักที่โทษตัวผัวนี่
<laughs> ปาดผัวคนหูผู้ดีเนี่ย
ใส่ไม่เสื้อก็ว่านี่
เอาบ่ย่องผัวสิย่องไผ นั้นวันฉันจะอยู่กับเธอกับลูกแค่นั้นเองกับลูกค้านานๆ ว่ากันเที่ยวอันอันอันหาแต่เลาะพี่น้องเอาค่ะ เอาไว้เบิ้งสนิทเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปสวัสดีจ้า